อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ ของ Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับ อ่าเห็นไหมครับ มีองศาเลี้ยวให้ด้วย อ่าเห็นไหมครับ มีเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยนะครับ กะระยะให้นะครับ ระหว่างคันหน้าแล้วก็รถของเรานะครับ โอเค